สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ กับสามัคคี VIP นะ ประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 3 กับ 6 ก็ 10 ก่อนนะ 10 11 13 15 17 19 40 42 43 46 47 49 142 164 436 135 แล้วก็ 139 นะคะ จับคู่ก็ 1441 1661 1331 3443 นะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี VIP 3 กับ 8 5 กับ 6 30 31 35 37 38 80 81 83 85 86 386 351 385 แล้วก็ 680 จับคู่ก็ 3553 3663 6886 5885 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ 3 กับ 6 เหมือนกันต่างกัน 5 กับ 8 4 กับ 1 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ